มาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับรถยนต์อเนกประสงค์หรือรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งกันนะครับว่าที่ King Kong Big Car มีรถอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ คันแรกครับ Avanza หนึ่งจุดห้า อี นะครับปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท ถัดมาครับ Avanza หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับอันนี้ท็อปขึ้นมาอีกนิดนึงนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเหมือนกัน นะถัดมา Innova สองจุดแปด ตัว G นะครับปี ยี่สิบ นะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะแล้วก็ Pajero Sport นะครับปี ยี่สิบ นะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับค่างวดอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะถัดมา Legender สองจุดสี่ นะครับ Sigma โฟร์ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อยู่ประมาณค่างวดอยู่ประมาณ สองหมื่นสองพัน สุดท้ายครับพี่ใหญ่ Vellfire นะครับปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด สองจุดห้า แซด จี Edition นะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับค่างวดอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ชอบแบบไหนนะครับเลือกเอานะครับเลือกแบบที่ใช่สำหรับคุณโอเคครับ